สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับพี่อู๊ดในเกม Survivalcraft มีน้องท่านหนึ่งบอกว่าอยากให้พี่อู๊ดทำทางด่วนให้หน่อย โอ้โห ก็เลยจัดให้เลยนะตอนนี้ทางด่วนตอนนี้ก็ได้ทำตอม่อไว้หมดแล้วเห็นไหมนี่จะมาทางนี้ทางนี้ผ่านค่ายทหารด้วย แล้วก็มาถึงสนามบินเลย แล้วก็ไปเมืองต่อไปนะ อันนี้คือเราวางแผนที่จะสร้างทางด่วนนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างทางด่วนกันเลยดีกว่า อันนี้เป็นจุดที่ทางมันจะแคบลงนะ เพราะว่าทางด่วนมันก็จะสี่เลนแล้วให้มันเป็นใช้ตอม่อเดียวกันนะฮะท่านผู้ชมฮะ โอเคอ่ะเตรียมขึ้นทางด่วนได้แล้วนะฮะปั๊บปั๊บปั๊บเลย ทางด่วนใช้คอนกรีตนะฮะท่านผู้ชม โอเคนะเดี๋ยวก่อนปึ๊บปึ๊บอ่ะอันนี้เป็นทางขึ้นใช่ปะปึ๊บนี่นี่นะฮะโอเคนะ นี่อ่ะจะมีราวกันตกด้วยนะท่านผู้ชม รถวิ่งมาจะได้ไม่ตก เห็ <laughs> นไหมอันนี้อันนี้อันนี้เป็นอะไรเดี๋ยวก่อนนะต่อไปอีกนิดหนึ่งจุดนี้เป็นทางเลี้ยวนะฮะโอเคนะทางเลี้ยวปึ๊บปึ๊บอืมเดี๋ยวก่อนนึกก่อนดูอ่าเออเดี๋ยวนะคงไม่คงไม่ผิดนะ <laughs> คิดว่าคงไม่ผิดนะฮะดูก่อนโอเคน่าจะประมาณนี้ประมาณนี้หรือเปล่าต้องดูเอาใช่ปะไม่น่าใช่อย่างนี้นะใช่ป่ะโอเคอย่างนี้น่าจะใช่อยู่โอเคนะประมาณนี้นะอ่ะทำต่อเลยนี่อ่าปึ๊บอืมเอาละยังไงต่อปึ๊บอ่านี่นะฮะอันนี้เป็นจุดที่ทางมันกำลังเลี้ยวพอดีต่อไปเดี๋ยวเราทำฐานก่อนฮะทำฐานก่อนมันจะได้เร็วขึ้นนะฮะทำฐานก่อนไม่งั้นมันจะช้านะโอเคเนาะอ่าอันนี้อันนี้ไม่ใช่พื้นสะพานนะเป็นฐานนะเดี๋ยวเราเอาออกนะท่านผู้ชมขออนุญาตทำฐานแป๊บหนึ่งอุ๊ยผิดเลยนี่นี่มันก็จะเริ่มสูงขึ้นไปนะเพราะว่ามันจะต้องผ่านค่ายทหารด้วยอ่าเห็นไหมเดี๋ยวขอทำฐานรากก่อนนะฮะโอ้โหเฮ้ยคล้ายๆทางด่วนเหมือนกันนะเนี่ยนะฮะเดี๋ยวก่อนนะอ่าตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมอ่าเราปูพื้นสะพานเลยนี่เห็นไหมโอ้ยมันช้าเนี่ยเดี๋ยวนะโอ้โห อาอีไอ อาอูอา อาอา อาอูอาอีอาอีอาอา ใกล้ละใกล้ถึงทางโค้งแล้ว อาอีอา อาอีอา อาอา อาอูอาอีอาอีอา เอานะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว อีกนิดผิดเลย โอเค ใช่เปล่าใช่เปล่า ไม่น่าใช่นะ อ่าประมาณนี้อ่า อาอูอาอีอาเอีย อ้าวใกล้แล้วใกล้แล้วนะ ฟึบ มันยากตรงทางโค้งเนี่ยนะฮะ ยากจริงๆ อ่าเห็นไหมไหม โอ้โห ต่อเลยเอาเดินหน้า นี่ อาอีอาอูอาอาเดี๋ยวก่อนนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โห เฮ้ยมือเก่งแล้วตอนนี้มือแข็งแล้ว โอ้โหผ่านค่ายทหารแล้ว โอ้ ทำมา ทำมาไกลเหลือเกินนะฮะ โอ้โห อันนี้เชื่อมต่อไปเมืองต่อๆไปนะท่านผู้ชมฮะ อ่ะ อืม โอ้ my god ฮะ เอาละเราจะเอาฐานออกแล้วนะ โอ้ต้องมาไล่เก็บขยะอีกใช่ไหมเนี่ย นี่ ดูดิใช่ไหม ตรงนี้ อ่าประมาณนี้นะ ฟืบ ใช่ป่ะใช่ป่ะ ก็ใช่อยู่อุ้ยตรงนี้ไม่สวย มันน่าจะมีแบบ ตอม่อหน่อยไหม นี่เนาะ ประมาณนี้ดีกว่าถึงจะสวยนะ เดี๋ยวไล่เก็บขยะก่อน มันจะได้ดูสวยงาม ว้าวเสร็จแล้วนะท่านผู้ชมฮะ เก็บขยะก่อน ปึ๊บ ปึ๊บอ่า เห็นไหมฮะทางด่วนของเราเสร็จแล้วอ่ะไปไล่ดูกัน นี่ไปฮะ ไปเลยดู ดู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 นี่โอ้โหทางด่วน ว้าวเห็นไหม ทางด่วนพิเศษอือหือ สวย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  สวยจริงๆแม่ เป็นไงบ้างฮะท่านผู้ชม ทางด่วนของเรา แจ๋วไหม อืออ่ะดูอีกรอบหนึ่ง โอ้ทางด่วนพิเศษใช่ไหม ว้าวสุดยอดสุดยอดโอเคนะถ้าชอบก็กดไลค์กับพี่อุ๊ดด้วยนะจะให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย